คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี อาจมีคำพูด ภาพเสียง และเนื้อหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกมึงทุกคนไม่ควรเลียนแบบ
ครับสวัสดีผมเฮียตวงกับช่อง YouTube Madam Vape แล้วก็เพจสากกระเบือยันเรือบิน วันนี้เนี่ยผมก็ได้ pod ใช้แล้วทิ้งนะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า game puff นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะ แต่ด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็นรูปเหมือนคล้ายๆ กับเกมที่เราเล่นสมัยแบบตอนเด็กๆเลยอะ่ะ คือถ้าถามว่าตอนเด็กๆนี่ก็น่าจะเป็นพวกเด็กยุค 90 นะถึงจะเข้าใจกัน หน้าตาและรูปทรงของมันเนี่ยค่อนข้างดูน่าใช้นะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าลึกๆข้างในของมันเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าใช้จริงๆหรือเปล่า และเดี๋ยวผมมาลอง test ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาจะเป็นรสยาคูนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วมันมีน่าจะมีหลายรสแหละ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมได้มาก็คือยาคูกลิ่นที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่ายาคู Original เดี๋ยวเราลองมา test กัน เราไปดูรูปร่างหน้าตาและ packaging ของมันกันก่อน มาแล้วผมก็พามาดู packaging ของทาง game puff 6,000 คำกัน ซึ่งตัวที่ผมหยิบมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโยเกิร์ตนะครับผมก็จะเป็นออกทรงแบบสีขาวๆเลยนะ ด้านหน้าของกล่องเนี่ยก็จะมีเจ้ารูป pod นะอยู่ด้านหน้าเลยแล้วก็จะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆกับรูปเกมนะครับผม ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าสามารถ vape ได้ทั้งหมด 6,000 puff หรือว่า 6,000 คำ และด้านหน้ากล่องเองเนี่ยก็ยังบอกไว้ด้วยว่าสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะ แล้วก็ลวดที่ใช้เนี่ยจะเป็นแบบ mesh coil mesh coil ก็คือเป็นลวดตะข่ายนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างก็คือ air flow adjust อะไรก็ไม่รู้นี่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถปรับรูลมได้อะ แล้วก็มีรูปยาคูอยู่ด้านล่างนะครับผม ซึ่งมันเป็นแค่ขวดเฉยๆนะไม่ได้มีโลโก้อะไร ส่วนด้านข้างของกล่องเนี่ยจะมีเขียนไว้ว่ายาคู Original อีกฝั่งนึงก็จะเขียน let the games begin ส่วนด้านหลังเนี่ยมันก็จะบอกไซส์นะครับผมของเจ้า pod ตัวนี้นะแบตเตอรี่สามารถชาร์จได้ แล้วก็จำนวนคำเนี่ยอยู่ที่ 6,000 ขึ้นไปนะ น้ำยาเนี่ยเขาใส่มาให้ 17 มิลนะครับผม นิโคตินจะเป็น nic salt 5%หรือว่า nic 50 อันนี้ก็มีทั่วๆไปนะ Made in China แกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะเจอกับเจ้าตัว pod นะครับผมอยู่ในซองสีใสๆเลยนะ เรามาแกะเลยดีกว่า มาดูทรงเจ้าตัว pod นะครับผมคือ pod ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแนวพลาสติกนะครับผมด้านบนก็จะมีจุกยางซิลิโคนแปะมาให้โอ้ปากสูบจะค่อนข้างใหญ่มากนะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นเหมือนพลาสติกแววๆนะครับผม ผมว่าตัวนี้มีโอกาสโยกได้ด้วย ส่วนตัวของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับสติกเกอร์แปะนะ แต่ว่าตรงบริเวณปุ่มเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบนูนๆขึ้นมานิดนึง คือให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรา touch ได้อะว่าเราแบบมันสัมผัสได้ มันจะเป็นแบบออกแบบนูนๆนะ แต่ก็ไม่สามารถกดอะไรได้นะครับผม มันเป็นเหมือนแค่สติกเกอร์แปะมาธรรมดา ด้านล่างเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์แปะ กัน flow ลมนะครับผมเราก็ลอกออก เฮ้ย ค่อนข้างดูสวยเลย จะเขียนไว้ว่า Game Puff นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จ USB ที่เป็นแบบ Type C อ่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวปรับรูลมนะครับผม นี่สามารถปรับรูลมได้ แต่มันเหมือนปรับเหมือนสวิตช์เดียวเลยนะ เหมือนสามารถปรับปิดเปิดปิดเปิดแค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวเราลองไป test กันว่ามันเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาทั้งหมดเนี่ยก็จะออกเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราลองไป test feel ของมันกัน มาและผมก็จะพามา test เจ้ายาคู original นะครับผมของทาง Game Puff นะ ด้านล่างของเจ้า Game Puff เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับ volume เพิ่มเสียงลดเสียงอะ่ะ มันจะเป็นเหมือนตัวคลื่นกราฟอย่างเงี้ย มันจะมีเหมือนแบบให้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยที่ผมดูมาเนี่ยสติกเกอร์นะครับผมด้านหลังเนี่ยมันเขียนไว้ว่า ถ้าเป็นแบบเบาเนี่ยมันจะเป็นเหมือน DTL นะครับผมหรือว่า Direct Lung นะ แต่ถ้าเกิดว่าไปทางแบบ volume มากๆเนี่ยมันจะเป็น MTL นะครับผม ซึ่งก็คือ Mouth to Lung นั่นเอง แต่เดี๋ยวเราลองมา test กันดูว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน กลิ่นที่ออกมาค่อนข้างเป็นออกเหมือนยาคูหวานๆเลยนะ ลองมา test กัน เอาแบบว่าเบาก่อนกันแล้วกัน เอาเป็น DL ก่อนนะครับผม DL ตัวนี้ตอนออกเป็นแบบเหมือน DL เนี่ย ไฟจะค่อนข้างปล่อยมาเร็วนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างมี feel ที่ค่อนข้างโล่งพอสมควร ความเย็นเนี่ยอยู่ในระดับที่กำลังโอเค ไม่ได้เย็นมาก ผมนี่แบบดูดได้ลากได้นะ ทั้งๆที่ผมเนี่ยก็ไม่ได้แบบแนวชอบความเย็นเท่าไหร่ ยาคูค่อนข้างออกมาแนวแบบกลิ่นตรงปกทีเดียว คือเหมือนเลยอ่ะ ชัดเลยอ่ะ เหมือนซื้อกินจริงๆอ่ะ ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างออกแนวไปทางหวานๆด้วยนะ มันจะมีความหวานด้วย หวานของมันนี่คล้ายๆกับ ยาคูจริงๆที่มันออกหวานแบบนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาใช้แบบ MTL กันดูบ้าง แบบเพิ่มสุดจะเป็น MTL นะMTL เนี่ย feel จะค่อนข้างออกมาทางแน่นๆนะครับผม จะค่อนข้างออกมาทางแน่นๆ ทั้งที่ปากสูบมันเนี่ยค่อนข้างกว้างนะ คือมันสามารถรองรับอย่าง DL ได้อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันค่อนข้าง work เลยอะแต่พอเป็น MTL แล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบแน่นๆ อั้นๆหน่อย ลมจะค่อนข้างมาแบบน้อยๆนะครับผมอาจจะต้องใช้แรงลมพอสมควร แต่ถ้าถามในเรื่องของกลิ่นเนี่ยกลิ่นก็ไม่ได้ drop จาก DL เลยนะ ทั้ง MTL แล้วก็ DL เนี่ยผมว่า feel กลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยมาค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ที่แตกต่างเลยเนี่ยนอกจาก feel สูบ feel ลมรูลมแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือการดึง nic นะครับผมตอนที่ดูดเป็น DL เนี่ยจะค่อนข้างดูดแบบโล่งๆง่ายๆอ่ะสบายๆสามารถดูดแล้วปล่อยได้เลย แต่พอปรับมาเป็น MTL แล้วเนี่ย nic จะค่อนข้างออกมาแบบแน่นๆนะครับผมค่อนข้างเข้มๆเลยอ่ะแต่ส่วนตัวนะผมว่า MTL เนี่ยมันจะค่อนข้างออกไปทางแบบแน่นเกินไป ผมจะปรับมาเป็นเหมือน DL ปกตินะครับผมก็คือมาทางแนว volume เบาที่สุดอ่ะมันจะมี volume อยู่ตรงเนี้ยด้านบนตรงเนี้ยปรับมาที่ volume เบาที่สุด แต่วิธีการดูดก็ยังดูดเป็นแบบ MTL นะอาจจะแตกต่างจากที่เขาแนะนำมานิดนึงนะครับผมแต่ผมถือว่ามันค่อนข้าง work เลย ก็คือปรับ DL แต่มาดูดเป็นแบบ MTL แทนนะส่วนตัวแล้วอ่ะผมว่าดูดแบบโล่งๆสบายๆนิ่มๆง่ายๆดีมากกว่า คือผมไม่ได้ชอบแบบแนวอั้นๆมากแล้วว่าอยากดูดแบบสบายๆบ้างเฮ้ยคือแบบมันดูดง่ายอ่ะแล้วมันไม่ต้องใช้แรงลมเยอะด้วย ถ้าถามในเรื่องของความอิ่ม nic นะครับผมพอผมปรับมาเป็นเหมือน DL แล้วอ่ะก็คือการแบบ ปรับรูลมให้มันโล่งอะนะการดึง nic ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับผมทั้งที่เขาเคลมมาเป็น nic 50 แล้ว nic 5% เนี่ยจะถือว่ายังไม่ค่อยอิ่ม nic มากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบ nic เข้มๆเนี่ยแนะนำให้ปรับเป็นแบบ MTL นะครับผมคือ nic ออกมาแบบชัดเลยอะ nic แบบแน่นมาก ในระดับของความเย็นนะครับผมยาคูเนี่ยผมให้มันอยู่ประมาณเย็นกลางแล้วกัน เพราะว่าตอนที่เรา vape เข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ได้เย็นมากนะเย็นกำลังโอเคเลย แต่พอเราดูดสัก 2-3 คำติดเนี่ยมันจะเริ่มไปเย็นที่คอนะครับผมถามว่าจะถึงขั้นจี๊ดไหมถ้า 2-3 คำติดอาจจะมีการจี๊ดได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูดคำเดียวแล้ววางเนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่ทันได้แบบจี๊ดคอมากอะด้านล่างที่ผมเห็นเนี่ยตอนที่ดูดอยู่เนี่ยมันจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมานะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถเปลี่ยนปรับได้หรือเปล่า อย่างเช่นเวลาแบตใกล้หมดอย่างเงี้ยมันจะปรับเป็นสีแดง เพราะว่า pod ส่วนใหญ่ถ้าเป็นใช้แล้วทิ้งที่แบบชาร์จแบตได้อะ ส่วนใหญ่ไฟมันจะมี3สี แต่ตอนนี้ที่ผมเห็นอะมันมีไฟสีน้ำเงิน ซึ่งผมยังไม่ได้ลองชาร์จนะ เพราะว่าผมก็มาแกะพร้อมเพื่อนๆนั่นแหละ เพราะส่วนใหญ่ถ้าแบตมันเต็มเนี่ยไฟมันจะต้องอยู่ที่สีเขียว แล้วก็ถ้าแบตกลางๆก็อยู่ที่สีฟ้า ถ้าแบตใกล้หมดก็จะอยู่ที่สีแดง ซึ่งณตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามีไฟครบตามจำนวนหรือเปล่า หรือว่ามีแค่น้ำเงินแล้วก็แดงเลยนะ อันนี้ต้องเอาไปลองกันอีกทีแล้วกัน ถ้าถามผมนะครับผมยาคูตัวนี้ game puff ถ้าไม่ติดเรื่องหน้าจออะไรของมันเนี่ย คือลักษณะของมันเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเป็นแบบเหมือนหน้าจอเกมหลอกขึ้นมาเฉยๆนะ ให้มันดูแบบมันดูดีดูทรงสวยอะแต่ทั้งที่จริงแล้วก็คือเกมมันอะไรก็กดไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าถามในเรื่องของความน่าใช้เนี่ย ผมให้ว้าวได้เลย ตัวนี้ผมให้ว้าวจริง ๆ เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยพอปรับมาเป็น DL แล้วจะค่อนข้างดูดง่าย ไม่ต้องใช้แรงลมเยอะ กลิ่นน้ำยาค่อนข้างชัดตรงปกมากอ่ะ คือยาคูเข้มเลย แล้วก็จะมีความหวานหน่อยๆนะครับผม ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบหวานมาก ตัวนี้จะออกหวานหน่อยนะครับ และในเรื่องของความเย็นเนี่ย ตัวนี้จะออกเป็นความเย็นกลาง ซึ่งอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณเวฟสักคำเดียวเนี่ยอาจจะแบบเหมือนไม่เย็นมากลากได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบ อยากได้แบบเย็นจี๊ดๆคอเลยเนี่ยคุณอาจจะต้องเวฟต่อเนื่องสัก 2-3 คำในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยผมว่าคุ้มอยู่นะทั้งเรื่องรสชาติการใช้งาน ดีไซน์ค่อนข้างโอเคนะครับผมทรงเนี่ยถ้าเกิดดูผ่านๆนะดูแบบผ่านๆดูเผินๆเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับพวกทรงตลาดทั่วไปนะครับผมแต่ว่าของเขาเนี่ยจะมี texture โดยแบบบริเวณปากสูบอย่างเงี้ยจะมีเหมือนบริเวณเหมือนมีรูปน็อตอยู่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเหมือน มีไฟแล้วก็ฐานจะออกเป็นใสๆด้านล่างก็สามารถปรับรูลมได้มีช่องชาร์จมีเขียน game puff อะไรอย่างเงี้ยคือก็น่าจะไม่ซ้ำรูปแบบของใครแน่นอนตามท้องตลาดเลยอะเอาเป็นว่าใครที่แบบเป็นแนวสายยาคูนะครับผมเพราะโดยปกติ freebase ที่เป็นยาคูมันก็มีความเย็นหน่อยๆกลางๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าโดนตัวนี้ไปเนี่ยผมว่าสายยาคูไม่ผิดหวังแน่นอนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักไปได้นะทาง Line แอดของทาง Axe Wave 202 นะครับผมจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ว่าที่ปรึกษานะใต้ description นี้เลยและอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมก็คือทางเพจสากกระเบือยันเรือบินนะในนั้นเนี่ยผมจะมีไลฟ์สดกันเป็นประจำนะครับผมจะพยายามมาให้ได้บ่อยที่สุดอะสามารถไปเจอผมได้ที่ไลฟ์สดที่เพจสากกระเบือยันเรือบินและสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของ Madam Vape แล้วก็เพจสากกระเบือยันเรือบินไว้ด้วยฝากอีกหนึ่งเพจสำรองนะครับผมก็คือเพจ Axe Wave ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามกันให้ได้นะส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย